अनवन छ पको बडी अछि ना จูเลือดสูชาสูือกำหมากมหาถือกัญยามาชูมาถวายปูพอดะลูปีแล้วพอเจ้าฟูจงหับพาดรับแล้วน้ำความชุกความเจริญสู้ลูกชูดานผูอยู่กลผู้อยู่ไกลผูอยู่ไทยผู้อยู่ลาว สาีช้างบุญบานคู่เดือนหกมันสหาขอให้ปูจงน้ำเบิงน้ำแย่ใหอยุ่ดีไม่แหงพร้อมจึงสัทชาวาสิงนดูกัน มาน้ามาคอยอกินใหเอ็ดนนาต่างกินสางยูงจงยเจา้าปูยาท่วงยาทัก<า>

สบายดีทักทายสบายดีเนาะเอฟซีเวิร์ุกุลทุกคนเนาะเน่นีบ่าน้อมสีไปขอเจาบ้านเนาะพี่น้องเพิ่นเดียงบ้านเนาะพี่น้องบอลน้อมกับบดเลยไป้ายคลองเนาะพี่น้องสีไปเดียงบ้านเนาะตัวแทนคลองขอบขั้วเลยเขาสีไปชอยเพื่อนเนาะพี่น้อง ชอยบะไปเดียงเนาะกเคยไป้ใบยิ้เถื่อไปเดียงบะเดียงปูไปเดียงปูเนาะพี่น้องไปเดียงบะเดียงปูเนาะประเพณีของเราเนาะเดี๋ยมีแต่บวานเหบ่เบิดคูบหานเบิดเบิดคูบหานเนาะแต่ปักเสียเองมีหรอไหวหวานไทยหานดะเอากลุ่มหานไทยหานโอ้กลุ่มไทยกุ่มหวานเนาะพี่น้องก็คือเดียงบะเนาะแบบเดียงมูแมนบ่เดียงหัวมูบะดื้อมูเบ็ดโตเบิดโตเนาะพี่น้อง หอดปีหอดขวบเลยก็แม่ในเดียงเพื่อนน้องพี่น้องไปอยากบ้ากับไปว้าไปบุญน้องไปอยากบ้ากับไปว้าไปบุญน้องพี่น้องอเดี๋ยวมาน้องกับสิภาทุกคนไปเบืนะ่อเนานะว่าเพื่อนเดียงแนวอะไรเนาะไปเบิดมัหวานนเนาะเบิดคนหลายคนควขบควา้ควาละคนที่สองคนเนาะเข้าไปกินเขาอยู่คุณวะไปอยากไปกับไปเสนอหนาะเสนอตาให้อยู่ดีไม่แหง้องอ๋อไปแบบเสนอหนาเสนอตาให้อยู่ดีไม่แห้งนะทุกคนแบบไปขอพรขอ,อยังนะ น้ำปูดคือเพื่อนดูแดหมูดูแด้อะหานเมืองเนี่ยเนาะพี่น้องดูแดอด็กล้านให้อยู่ดีมีแห้ง,นะนงเน,นานนเพนนะพี่น้องเมื่อนี้บาน้อมกับสิบไปแขนแม่ก่อนไปพี่น้องเดี๋ยวเขาไปรอไปส่งกันเนาะมาเพื่อนเดียงแนวไรเนาะเดียงบานเดีย,ดดยงมูสิมูใหญ่บาน้อมกลับมาหอนลังบัตรเดนะี๋นาะพี่น้องนี่บรรยากาศอยู่ในหอเนาะมาเพื่อนมาเดียงบานเนาะ นี่อยู่ดุมนะพี่น้องฮอปูเนาะปูเพิ่นดู้ได้ดูด้านเนี่ยเนาะให้อยู่ดีมีแห่งดูด้านมาเดียงแล้วแบบพี่น้องเข้ามากอยานะกยาเนาะในกระเขาเ้าเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนลงไปเบิง่งองดุมเนาะ คนได้เลยแบบคนคนเบิดในมูห่หวานคนไหนเนาะ<ส>พี่น้นองมาคล้องฟอนน้ำฝนน้ำกำลังทำความสะอาดบาเลยเยว่ะเขาม่เข้ตัวเขามกิดด้วยสองอันอ้าวมันมีสองอันนะกระชองหน่วย เอากัเพื่อนเนอันมื่ก็เขาใจตีมาเพื่อนในสออันเากมีสองอันเขาบอกเพื่อนกับเ,เ,เียออเดเอบอกกอบบอกกโอ,โอ้ยินดคระบขว่คู่ส้าทเขาเพื่อเพื่อนด้าว่างหมเลยตอนนี้กำลังนะพี่น้อปูพอพนะ

เกอบเมื่อ m า a หน่อต้นหอมนาะตากุนน้าวันจิบเป็นห้าจะยังนา เลย่ Too ู่เนาะใส่ชันดูดีนี่แห่งเนาะขอบข้อแม่ขาวเนาะ ใยูดีไม่แห้งเลาวพ่ะงานหาขัไปวขนานบอว่าแนเ่าแอรเนาะนั่งรอดนั่งก่อยเดลองดกแบให้ยูดีม่แห้งเบิร์ตสุขุกงานเน่ได้วเนาะอไไ เหนื่อหเด้ดี๋ยวมาถึาน้ก็จะอยากมา่ายอถ่าย่างึ้นกเก้าได้ปุ๋ยมาถ่ายนะเ็บิปลงให้ขอบคุณมากขอกคออยู่ดีนี่แฮะ ในห้องโตคือห้องโตคือเด็กมามากเภทเด็กเต้าเจ้าจะม่อันบางเด็ถ้าเาจไ้คนจะไ้ะจ้าขอฝนอย่างไรดูไฟเนาะ

ให้ดุดานยูดีมีแหงเ้อให้โดให้ร่างสินก็เก่าเนาะเงินขับยูทูบให้ได้ได้ๆยอดวิวดีๆผมว่าได้มือนี่ถือเลขเป็นรายลเนาะวพูดอีกที่องแล้วฮะขอออยกอีกกอออกอ เปิ ia, oh <c oughs> ดไฟเฟิรนดาวเนาะโอ้ไม่เก็นไร่เนตรอเคเลยค่ะโอเดอเอเวเอเคยโออเอย

ยีดเขาเพ่อนึสมหาน่ซื้อได็กตรือแม่ป่ว้องมีกสเตมปซื้อไดเหรอเออเด็กแม่ซื้อนุกุ้องแฟนสาวป่วยให้ดูให้ด่างขึ้นกุเก่าได้หี่ให้ยอดบิวดีๆเนาะเงินคำได้ร้ายเพราะอะไร อันนี้บริจาคของเฮียเนาะพอได้ซอยเดียกกันในบาทในเมืองเนาะเด็กๆในน้อยปุ้ยรวมให้ไดางขึ้นไว้เงินข่ำให้เงินห้าขำกะให้สะดวกสบายเนาะที่ว่าการขาการคายกะอ่ะตุ้งตี๋เกาะเทียน สบายดีสบายดีน้า,า,าของน้า,าของเออมาอหนึ่งคน <laughs> ต้นใหม่ใหญ่เนาะเออต้นใหม่กุบย่างนี่เสี่ยบยางตึ้งต่ำรวจจะได้อ้าวมือดีกาได้จัดงานบ้านเฮาเด้อสมาครกู่ทุกคนใส่นาะเดียงบ้านเดียงบ้านีิข้อประเทศนี้อยู่ทุกคนตังอกตังใจใส่ปีละเท่อไหรที่เขากูไงกูเจ้าทั้ง บ้องุลานบเแล้วเ่ยคนัก่นเป็นยังหลอเพื่อนเป็นยังหล่อเตมเนะเอแต่ละอนออยู่่ตอนนี้ก็ต้องคุณหมอเต็มโม่เลยเน้อเน้อเห่ะเดียงว่านี่เดียงวานะเดียงโมตโตหนึ่งเบโต้ มุดตัวมนดตาวมุดตัวเนาะโอ้ขาของเนาะโอ้ขาคองเนาะ

ก็คือ ปีปีละขัางมาพี่น้องเลี้ยงบ้านเนาะเลีเ้ยงปูเนาะกามมาเบิ่ดมื้อหว่าน<ว><ส> หลังจากเพื่อนทำามบีที่เลี่ยงบานเดียวเนาะพี่น้องเพื่อนก็มาเฉีดกินเขาสามาคีกัน,นเนาะเดืยคิวเอาของกินเลยก้อยลาบก้อยเนาะต้มหูกินร่วมกันเนาะมีก่อยมีตบมมียังเนาะพี่น้องมีตบมีก่อย เดี๋ยว์ปูเดากับกินเขาสามาคีต่อเนาะพี่น้องประเภทนี้ของเดากับสีกลางบ่งกันก,กินอยู่นี่เด้วยเนาะกินอยู่นี่เด้วยเยนาะ แต่เพนนี่ของเราเนาะปีปีละครเนาะเป็นจัดอันน,อนี้จิ้งจอเบียงบ้านแต่ละ,ละบ้านเนี่ยต่งางกันต่างบอต่างกันเดี๋ยวแต่ละพี่เดี๋ยวแต่เราต่างกันเนาะแต่ละหมูหวานขาแมานั่งนี่ก๋อยหาูนั่นก็ต้องมีอันนี้ก๋อยหมูก๋อยหมูเนาะตุ่มหมูจุนยายกันเนาะแต่ละ กุ่มๆเนาะจนชุดทางเขาเลยพี่น้องมาดูไปดูไปดใช่ละ้องเขาไปดีข bueno> ึ้นเ่าเนาะเพราะว่าตี่กับม่านแน่นีนะมันทีนี้ห้อองนี่ บ้านหมาอเนี่ย่ะมานีอดี่ยาวใบหยาง้ใูคนมรลงกหน้า่นก็มาหนิเบอร์คนเน้ยนีอบบ้านนี่ยนะคุณบ่าเพ่งขาอุ้มพนจะข้ากนอโบ่าแต่จะว่าเพ่งนะข้ากไรแต่ว่าอือแต่จะว่าจนยมันลงยูทูบบัวไหลตัวนะมันเป็นลงไหลแต่ลงไหลแต่ผิดโคคนเบืองลายไรผแน่แน่ มูอับใจนะพี่น้องฮเบอสบสมบแต่กะอกางจากเพื่อนหอเพลงไปเขาเมื่วานนี่เล็กหน่อยเีซีเต็มเลยต็มเนีเขามาทามขออยู่ร้องเงนีเขาวะไปพายเพื่นเี้ยซ่านเลี้งซีเียอยังดอกพี่น้องเอ้ยดอาววา มาจะได้เองจ้าคุณมาลการมันกลวมคือไม่ใช่ผู้เดียวหรือครับมาการค้องกลมผู้เดียวครับัก้าบัก้าด้า

เมื่ไรวันนี้ยังไม่ไรวันนี้ช่องวะฮะเราส่องวะมีชาติเองดีมาคนไทกคนไทยนอดไทยบจุนี่เรา็ไทยดีซีขาวต้องพดยินเีไม่ไรแม่บอมามามาถึงแม่มาไม่ไ้เดี๋ยวมาีแวมาดีสาเดือนไหท่านเคยเออันนั้นฮะเสียพอท่เมื่อย ba cùng. Cùng. Oh. không đi cùng ô đi không Mình Mình đi đi không đi không mà không đi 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 đi không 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 กลุ่มเนาะเอาไปเรื <shad> ่อยๆไปเรื่อยๆเอาเห็ดแ่นอเีนยังจะว่าสันเห็ดข้าบดทิมดิทิมข้อเนาะแเ้านอรไปไฮลูไฮลันซื้อตอไปอีกแน่นก็มาอย่างสันไหนเออ้นเง้ยตนนี้ต้นนี้้นนี้ต้นนี้ตนนี้ต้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 นนี้นนีเ้น้น้้้่นี้ี้น้ีน้มนนี้น ไปโยมันเดี๋ยวนี่ตมกินอันไดกินมูนอะมันนี่นตีเปากถ้าอันนั้นจะทินจะทาดเป็ดโอ้ยิ้มแยบจไส้มวนคับมูตัวบกไก่มันอิ่มเมาเลยเด้น่องเราดไปใสหอนี่มีคนสีนอนอีซ้ายเลือกมสีนอนอยู่นี้อนี่อไปกินอิมงกุนมืออ่นะเรียงเลืองก็อิ่มนองซ้ายเพิ่อน่องสนั่นล้วก็หาติบตชุดถ่ายนี่ ผมกขาใจนะเมื e ah. ่อคนไดบ้านเล้เดเียได้เนได้เนได้เน no ้ยไดเีได้เน้่ย้เนี่ด้เนี่ยไ้เยไดน่ยไ้เนี่ยได้ี่ยได้เนีเนี่ยไ้เนี่ยไห้นี่ยได้เนี่เน่น้เ่ไดสนย้นยด่้น่ดน่ไ่้น้น้เฮาไไปยเย้น้้ได้ว่านดนีไม้ัน

ขอจบเนาะอจ้บไสนี้่ััแคว่าโอจบนี่นแต่อยาง้จบนตตัวนี้หลยโนี่ความมกแป้งห้พี่นาให้เห็นไงคนนี้ได้คมกี้หนองาพี่นี่ได้ซนีขนาดน้อพ่นาามหเรื่องเออน่พี่นาให้เห็นไงนนี้ยคนไหนที้เนา้าบอวบอกแมนนะเป็นขันต้นเจ้าไปพ่าสรุปโหลดไท้หลายคนบอกเซอร์พัน่ใช้เพื่อนบอกว่าบอกสรุปธ้ามด้ก็ได้บานสรุปไนมาสีเพา

ดาวะนี่ดาววะด้หนะเยวอนดูวกนานคบมลูกลูกมีเงินใช้เงินมีคนใช้เงินลูกวเดี๋ยวก็เป็นซาันบกเก่าจะเนาต็มเก่าเต็มเเ็ดไเ็เ่า กำลังเดินทางกับเนาะพี่น้องกํุงสรางล้วทุนขางที่กับมาร้่านครอบครึ้ครอบง ได้ปุ้ยบ้านให้ดูให้ดังขึ้นได้ตัวเก่าได้นี่พ่อได้สปอนเซอร์ได้ร้ายพ่อได้มาซอยห้องเฮียนเนาะซอยกันเนาะบ้านเมือง เด็กงูบ่องเสกเดิงเมื่อยไงายใบพี่บอกเด็กงูบ่เด็โคตใบซองเลยเด็กงูวะนี่เมื่อที่ใครออกมื่ออื่นนี่นะมืออื่นบ่อื่นเนาะเด็กงูเลยปูเดเบิงนะเบิงเบงมกนตาดี่เด็กไงใส่46โอ้ตเด้แม่น นี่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 บ้งอยู่นี่โตน้ำนี่นี่นี่แปดี่แปดเก้าเอรักแปดขึ้นกันบ้นี้แปดสี่หกเก้าอ้น่อแมนเก้าศูนยเก้าศูนห้าแมนใช้จะเบังใช้เด็กหมูนี่เด็กหมูเด เด็กกอันน er ี้นเจ็ดนี่ส่เดเด็กหมนี่นะเอยิงบทคุณนี่ะเด็กยังไงเนี่ยนี่ยเดียวเล้วกใรเด็กมเดียชไปเนี่ยนะไม่ได้มาเบิ้งคุณ้เาดีกันสี่หกามแปดสามแปดีวกกตัวนี่นะใช่เบิ้ง ไเหื่อังของหืง่ยไปเก้าศูนย์ห้าสามแปดีแปทีเด็กมูวงก่าแปดี่้บแปดเด็กมูเดยงมูงคุณบอกมูงอรักสามรักตัวนี้รักสาอ่ะ รัก3ามนีรักรักแปดสามแปดอ้อก็38ามแปดเนาะชามแปดเนชามแปดแปดามะามแเนหาสามแปดหาามแปดแมนมอนมกาสีกับเมลวันสีไปพกอคอนเงือนอกพี่น้องหาสทอดต่อธุรกิจเก่าเนาะพี่น้องเมื่อนี้กับมา เบียงบาทน้ำพึนพน้องพี่น้องกับโบมีไฟแต่ในขอบขัวน้องพี่น้องกับไปหาทํางานเบิดเลยเนาอเหลือแต่บ้านน้องก็เม่บ้านน้องกับมาเป็นตัวแทนขอบรัวน้องพี่น้องมากแทนพอภาษาเนาะแทนพอแทนเม่เนาะแทนใอนเอน,นาะน,น้องพี่น้องมาน้ำพึนพน้อนงพี่น้องปีละครั้งเนาะกับตองในบาเนาะเช่นงานกับตองในยุทธงานน้องพี่น้องตองในบมาเเ็ดน้ำพึนน้องมา กินมาเดียงน้ำเพลินนาะอพี่น้องมากขอปอกขาอพอนเนาะเงินขับหาเงินหาขับเนาะพี่น้องจ้ะประเพณนี้ของเล้าเนาะดีวยว่าบาทอื่นกับเชตต่างบานบาน้อมเห็ดแบบนี้เนาะพี่น้องกับชิปนี่กับโมี่ยังบางไมนะ้เนาะพี่น้องกับเบนะียงบ้านเนาะระเพณนีของเล้าเป็นประเพณนี้ของเหล้าเนาะพี่น้อง มาคลิปนี้ก็อย่าลืมผากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ว่าน้องเด้อทุกค